ต่อไปท่านสมมุติเบญจรัตน์ครับ
ขอบคุณมากครับ ท่านประธานสภาที่เคารพ ผมนายสมมุติเบญจลักษณ์พรรคประชาชาติอำเภอ ยะรังมายอทุ่งยางแดง วันนี้ ผมขอหารือต่อท่านประธาน ในประเด็นปัญหาที่พี่น้อง ได้บอกกล่าวหลังจากที่ได้ลงพื้นที่อย่างสม่ำเสมอ วันนี้ จะเป็นเรื่อง เพื่อขอให้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดปัตตานี ช่วยสองเรื่อง ก็คือ ในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลพิเทนอำเภอทุ่งยางแดงจังหวัดปัตตานี ไฟฟ้าไม่เพียงพอก็คือจากเดิมหนึ่งเฟส ขอให้เป็นสามเฟส เนื่องจากว่ามีประชาชนหลายครัวเรือนอาศัยอยู่ มีวิสาหกิจชุมชน จึงไม่พอในการใช้ไฟฟ้า เรื่องที่สองก็คือ ถนนเส้นทาง ลัดเจาะบาแนไปขาลิง ตำบลพิเทนอำเภอทุ่งยางแดงจังหวัดปัตตานีระยะทาง สองถึง สาม กิโลเมตร ไม่มีไฟฟ้าติดที่เสาไฟฟ้าถนนมืด ทำให้ในยามค่ำคืนประชาชนสัญจรไปมากังวลจะเกิดอุบัติเหตุ ก็ขอให้ ท่านประธาน ได้ฝาก แจ้งให้กับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ได้ดำเนินการอย่างเร่งด่วนโดยเฉพาะช่วงนี้ฝนตก ปัญหาเรื่องไฟฟ้าเป็นเรื่องสำคัญก็อยากจะฝากสองเรื่องนี้ ช่วย ดำเนินการให้ คลายปัญหากับพี่น้องประชาชนในพื้นที่อำเภอทุ่งยางแดงด้วยครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ผมขออนุญาตนี้ได้ครับ